สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Essential Oil by Healthygift นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เราสามารถที่จะสูดดม Essential Oil ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ช่วยปรับบรรยากาศในบ้านให้ ได้รับกลิ่นหอมๆกันทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องกระจายกลิ่นรุ่น Pilot นะคะ ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Pilot นะคะที่เราสามารถพกพาได้นะคะ ชาร์จแบตได้นะคะ โดยที่มีปุ่มนะคะให้ชาร์จด้านหลังนะคะ เขาจะมากับกระเป๋า 1 อันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่นะคะ เครื่องกระจายกลิ่นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบพกพาชาร์จแบตได้นะคะ นี่มีกระเป๋ามาให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่จะพกพาไปใช้นะคะ ในนี้เขาก็จะให้เป็นกระเป๋าแล้วก็สายชาร์จมานะคะ ชาร์จ 1 ครั้งใช้งานได้ 4-8 ชั่วโมงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะ นี่ ข้างในก็จะเป็น กระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายรัด ตัวเครื่อง diffuser นะคะให้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ ซึ่งข้างในกระเป๋าเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเครื่องกระจายกลิ่นรุ่น Pilot นี้นะคะ และก็มีช่องให้ใส่ oil ด้วยนะคะ 4 กลิ่น น่ารักน่ารักน่ามีมากเลยนะคะ น่าซื้อมาก นี่ ส่วนข้างในนะคะ เครื่อง Pilot นะคะ ก็จะถูกบรรจุลงไปในกระเป๋านี้นะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานง่ายมากนะคะ เขาจะมี ฝาข้างบนให้เราเปิดนะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะมีขีดบอกนะคะว่าใส่น้ำถึงระดับไหน นะคะ ก็เราใส่น้ำแล้วก็หยด Essential Oil ลงไปได้เลยนะคะ นี่แล้วตอนนี้ก็คือฝาปิดของเขานะคะ วัสดุทนทานนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงมาก วิธีการใช้งานนะคะ พอเราใส่น้ำใส่ Essential Oil เสร็จปุ๊บ เราก็ปิดนะคะ เขาก็จะมี ให้หมุนนิดนึง แล้วก็จะมีตัวล็อก นะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มกดตัวนี้นะคะ กด 1 ครั้ง ก็จะมีเครื่อง ทำงานนะคะ แล้วก็เราจะเห็น ไอออกมาเล็ก น้อยนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น นี่ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เหมาะมากสำหรับพกพา เวลาเราไปนอกสถานที่นะคะ ที่ไม่ได้มีปลั๊กไฟให้เราเสียบเครื่อง diffuser แล้วก็พกพาตัวนี้ไปได้เลยนะคะ กด 1 ครั้งไฟในนี้เขาจะมีไฟด้วยนะคะ ไฟกับตัวละอองเขาก็จะออกมานะคะ กดอีกครั้งหนึ่งปิดไฟแต่ว่าละอองยังออกอยู่นะคะ กดครั้งที่ 3 นั่นก็คือปิดทำงานทุกอย่างนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาเราจะใส่น้ำนะคะ เราจะใส่ประมาณไหน ใส่ถึงระดับ max นะคะ อันนี้เลยมานิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าพยายามให้อยู่ในระดับที่เขาเขียนไว้นะคะ แล้วก็หยด Essential Oil วันนี้เราใช้ onguard นะคะ แล้วก็ตัว Wild Orange นะคะ เครื่องนี้ใช้ Essential Oil ประมาณ 3 หยดนะคะ ถึง 6 หยดก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบความเข้มข้น ชอบกลิ่นที่แบบเข้มข้นขนาดไหนนะคะ แล้วเราก็เลือก blend ได้เลย เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ปิดฝา หมุนให้มันล็อกนิดนึงนะคะ แล้วก็กดปุ่ม 1 ครั้ง เครื่องก็จะทำงานนะคะ พร้อมกับไฟ รอสักพัก ไอน้ำก็จะออกมานะคะ พร้อมกับ Essential Oil ที่เราหยดลงไป ช่วยให้เราผ่อนคลายความเครียดนะคะ สามารถพกพาไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราต้องทำความสะอาด แล้วก็รักษาความสะอาดทั้งภายในภายนอกเป็นอย่างดีนะคะ การพกออนการ์ดกับตัวเครื่องกระจายกลิ่น Pilot ไปก็ช่วยลดความเสี่ยงนะคะ ของการติดเชื้อที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของเครื่องกระจายกลิ่นรุ่น Pilot ที่กิฟเพิ่งได้มานะคะจาก doTERRA ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะซื้อเครื่องกระจายกลิ่นรุ่น Pilot นะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะ Essential Oil by Healthygift นะคะสำหรับวันนี้ Essential Oil by Healthygift ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ